โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้แอป B612 กันบ้างนะคะ แอปนี้นะ แอปสีเขียวมิ้นท์นะคะ ที่อยู่ข้างๆ Instagram ของมามีนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะทุกคนนะคะ ทีนี้นะคะ พอแตะเข้ามาค่ะ มันก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีนะคะ ตั้งแต่วิดีโอ วิดีโอก็ได้นะคะ แล้วเราสามารถเลือกไซส์ได้ด้วย เห็นไหมคะ ไซส์ก็จะมีวงกลม มีแนวนอนนะคะ มี1ต่อ1มี3ต่อ4มี9ต่อ16นะคะ ก็จะเป็นไซส์ TikTok แล้วก็มี full เลย เป็นเต็มเลยนะคะ หรือจะนะคะ เอาเป็นอันเนี้ยมีชอบใช้อันนี้3ต่อ4นะคะ ภาพมันจะแบบไกลหน่อยนะคะ แล้วก็ ทีนี้เนาะ เราเลือกการถ่ายรูปแล้วกันนะ เวลาเราเลือกการถ่ายรูปเราก็เลือกไซส์นะคะ ที่เราอยากจะได้ กล้องหน้ากล้องหลังแล้วแต่เรานะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ ให้กดคำว่าฟิลเตอร์ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่มีใช้เห็นไหมโมโมนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของมันจะอยู่ที่ 80% นะคะ อันทีนี้ก็เลือกแล้วแต่เราเลย เราอยากได้สีอะไรนะคะ เราก็เลือกไปเห็นไหม แตะ1ที อันนี้คือมันจะเป็น 100% อยู่ทั้งหมดเลย แต่ของมีจะใช้ที่โมโมนะคะ ที่ 80% เห็นไหม อันไหนที่แบบ คนใช้เยอะๆหน่อยมันก็จะเป็น popular ใช่ไหมคะ อันนี้คือฟิลเตอร์ที่มีใช้ แล้วแต่เราเห็นป่ะมันมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วแต่เราเลย เราจะเลือกอันไหนนะคะ ของมีก็จะใช้อันนี้แหละเป็นประจำ เพราะว่ามันเป็นโทนสีที่ต้องบอกว่ามันเป็นสีธรรมชาติ เห็นไหม สีคนมันก็จะยังเป็นคนอยู่ สีเล็บสีฟ้าก็ยังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะคะ ทีนี้เวลาที่เราอยากจะ เขาเรียกว่า ทำนะคะ ให้ตัวเราเนี่ย อะไรนะ setting setting ให้ไอตัวสัญลักษณ์มันหายไป ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าเมื่อกี้เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมจุดไข่ปลามุมซ้ายบน แตะหนึ่งที มันจะขึ้นตรงนี้มาเลย อยากตั้งเวลาแตะตรงปุ่มนาฬิกา 3 วิ 7 วิ หรือปิดเวลานะคะ หรือเราอยากจะนะคะให้ทัชหน้าจอในการถ่ายก็ได้ ปิดทัชก็ได้นะคะ เปิดทัชก็ได้นะคะ แฟลชอยากปิดอยากเปิดได้เลยนะคะ แต่มามีไม่ค่อยใช้แฟลชเนาะ โหมดกลางคืนอยากเปิดก็ได้นะคะ เมคอัพ เนี่ย ก็ได้นะคะ ตอนนี้คือ เมคอัพมีปิด โหมดกลางคืนมีปิดนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดไว้ก็ได้ให้ทุกคนดูก่อนนะ บันทึกอัตโนมัติ ปิดก็ได้หรือเปิดก็ได้ ถ้าเปิดแปลว่าเวลาถ่ายปุ๊บ มันจะบันทึกให้เราอัตโนมัติทันทีนะคะ หรือถ้าเราอยากเลือกรูป รูปนี้ถ่ายไม่สวยเลย เราอยากเอาออกก็เอาออกได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บ นะคะ ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งก็คือการ setting เนาะที่ทุกคนถามมามีนะคะ ให้กดเข้าไปที่ปุ่มฟันเฟือง เห็นไหมปุ่มฟันเฟือง แตะหนึ่งที มันจะขึ้นการ setting มา เปิดความละเอียดสูงค่ะ เปิด River Mode ค่ะ เปิดลบริ้วรอยค่ะ ตารางแล้วแต่เรามันจะเป็นเส้นตาราง ถ้าเราเปิดตารางมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเส้นตารางขึ้นมาเห็นไหมคะ เห็นชัดไหมมันจะเป็นเส้นตารางแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราแบบดูว่าองศามันตรงหรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่อยากมีเส้นตารางก็ไปกด setting แล้วก็เอาตารางออกนะคะ เสร็จปุ๊บตำแหน่งที่ตั้งมีไม่เปิด สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเปิดปุ๊บนะคะ มันจะมี B612 ข้างล่างเวลาถ่ายรูปนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันมีสัญลักษณ์เราก็เอาออกนะคะอ่ะเมคอัพสำหรับชายหนุ่มเห็นนะเปิดใช้งานเพื่อสามารถปรับความเข้มของเมคอัพเห็นนะ อันนี้สำหรับผู้ชายนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยของมีเปิดการแจ้งเตือนมีก็เปิดปรับปรุงพื้นที่เก็บสติกเกอร์ก็เปิดนะคะ ก็ทุกคนก็ลองดูเนาะเอาไปเป็น เขาเรียกว่าเอาไปเป็น ไอเดียในการ เซตนะคะของตัวเอง